สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำน้ำยาสูตรธรรมชาติ น้ำยาไล่มดตุ๊กแก จิ้งจก ทำง่ายๆจากเปลือกมะนาวที่เหลือทิ้งแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เวลาเจ๊ปานบีบน้ำมะนาวเสร็จแล้ว ก็จะไม่ทิ้งเปลือกมะนาวนะคะ เปลือกมะนาวมีประโยชน์เอามาใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีกำจัดมดแมลงจิ้งจก แล้วก็พวกตุ๊กแกต่างๆได้ ด้วยเปลือกมะนาวแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ได้น้ำมะนาวแล้ว เจ๊ปานจะเอาเปลือกมะนาว 5 ลูกแบบนี้นะคะ บีบเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ลงไปในกระปุกอะไรก็ได้ค่ะ แล้วใช้น้ำส้มสายชู เทลงไปในเปลือกมะนาว ให้ท่วมเปลือกเลยนะคะ แค่นี้เองเพื่อนๆ แล้วก็หาฝาปิด เดี๋ยวเราจะเก็บทิ้งไว้ แช่ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ 7 วัน เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยนะคะ ผ่านมา 7 วันแล้วนะคะ เปลือกมะนาวที่เราดองกับน้ำส้มสายชู มาดูผลงานกันเลยค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะเอาน้ำยาน้ำหมักของเขาที่ได้นะคะ เทใส่ลงไปในผ้าขาวบางแบบนี้เลย กรองแต่น้ำนะคะ เนื้อเราก็เอาทิ้งไป ได้แบบนี้เลยค่ะ และเราก็นำมาใส่ในฟอกกี้นะคะ น้ำยาที่ได้ เอาไว้ฉีดพ่นได้เลย แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาไว้ฉีดบริเวณที่มดแมลงหรือว่าจิ้งจกมาเกาะ มีมดแมลงเกาะตามผนังเป็นพวกจิ้งจกหรือว่าตุ๊กแก เราก็จะฉีดตามนี้เลยนะคะ ใช้ฟอกกี้ฉีดได้เลย ทั้งนอกบ้านและในบ้านนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมสดชื่น ไม่อันตรายด้วยค่ะ น้ำยาไล่มดแมลงจิ้งจกตุ๊กแกของเจ๊ปานตัวนี้เป็นน้ำยาสูตรธรรมชาติใช้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็มาจากของเหลือใช้ที่เราบีบมะนาวแบบนี้ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ